ผมได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไร วิ่งออกจากใต้ห้างของผมเนาะ มาแบบไม่ซุ้มไม่เสียง เสียงอีกทีก็คือวิ่งพรุดไปเลยนะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านนะฮะพบกับผมเชนจากช่องรายการลองดูโอเคนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในป่าเพียงลำพังคนเดียวนะครับผมจะพาพี่ๆเนี่ยไปชมภาพบรรยากาศในป่าซึ่งจะเป็นห้างนะครับผมก็ห้างตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มานานมากๆเลยนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพระอาทิตย์ก็กำลังส่องลงมานะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเร่งฝีเท้านะครับเพื่อที่จะไปถึงเร็วไวที่สุดนะครับผม โอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมเดินทางเข้าไปดีกว่านะครับผม และในตอนนี้นะครับผมก็ได้มาถึงยังห้างร้าง แล้วนะครับผมก็จะเป็นห้างที่ผมทำ มานานมากๆเลยน่าจะประมาณ4 ปีแล้วนะครับนี่เลย ก็ ต้องเช็คดูก่อนนะว่ามันยังขึ้นได้หรือเปล่าโอ้บันได เนี่ยคิดว่ามันยังใช้งานได้นะครับผม นะ เพียงแต่ว่าไอ้พื้นข้างบนนี่มันใช้งานได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องขึ้นไปเช็คดูนะครับ ก็ถ้าเช็คไม่ได้เนี่ยผมก็จะ ลงมาแล้วก็แคมป์ข้างล่างนะครับผม ในจุดนี้นะครับ ก็จะดีมากๆเลยห้างนี้มี ผมเนี่ยเคยเจอ สัตว์ป่านะครับผมเนาะเก้ง นี่แถวๆบริเวณจุดนู้นนะครับผมเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับผมแล้วก็ 2 ปีที่แล้วผมก็เจอหมาไม้ทางด้านนี้นะฮะพี่ๆที่รับชมคลิปของผมที่ติดตามไว้นะฮะตั้งแต่ต้นจนมาถึงตอนนี้เนี่ยก็จะรู้ว่าห้างตรงไหนเป็นของผมห้างตรงไหนที่เคยเจอสัตว์ป่าบ้างนะครับผมขอบอกแบบนี้เลยนะห้างตรงนี้เนี่ยก็จะอยู่บนยอดเขานะครับผมเนาะเห็นไหม นี่ พี่ๆเห็นไหมครับว่าตรงยอดเขาพอดีเลยเขาลูกนู้นก็จะสูงกว่านะครับผมเนาะให้ดูบริเวณรอบๆก่อนนะฮะ นี่ ก็เวลาขึ้นมาแบบนี้เนี่ยน้ำเนี่ยต้องพกมานะถ้าไม่พกนี่น่าจะ <laughs> หิวน้ำกันเลยทีเดียวโอเคครับขึ้นไปกันดีกว่านะครับผมณตอนนี้นะครับผมก็ได้ขึ้นมาถึงยังห้างเก่าแก่ของผมแล้วนะ ก็สภาพของห้างเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวมากๆเลยนะครับผม เนาะ ดูครับผมเตาเนี่ยก็ ยังใช้งานได้นะครับเพียงแต่ว่าคานที่รองรับเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับผม แล้วก็ไอ้กันตกข้างๆฝั่งนู้นเนี่ยมันร่วงลงไปแล้วมันหักนะครับผม ดูจากสีของไม้เนี่ยคิดดูว่า 3-4 ปีนี่นานไหมครับพี่ๆนี่เลย ก็ถ้าเกิดมีการซ่อมแซมเนี่ยน่าอยู่มากๆเลยนะ ผมเนี่ยไม่ได้เข้ามานานนะฮะแล้วก็ไม่ได้มาซ่อมแซมเลยมันก็ผุพังตามกาลเวลานะครับผมนะ ก็ในช่วงหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้มาถ่ายให้พี่ๆได้ชมเนี่ยนะคือผมพบเปลอยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ นะในช่วงที่ทำแรกๆก็จะมีกระรอกนะครับผม นะมาตรงขาผมเลยนะครับแล้วก็จะมีอีก EP หนึ่งนะฮะผมได้เจอเก้งเนี่ยมาตรงนู้นนะครับผม แล้วก็อีก EP หนึ่งนะฮะ ผมก็ได้เจอกับ หมีตรงนี้นะครับผม แล้วก็อีก EP หนึ่งผมก็ได้เจอหมาไม้นะครับเป็นฝูงเลยมาในแถบบริเวณตรงนั้นนะครับผม ก็ไม่ได้เข้ามานานฮะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะ ลองมาแคมป์ดูนะครับว่าผมเนี่ยจะได้เจอสัตว์ป่าที่มาในแถบบริเวณนี้หรือเปล่าจะได้ถ่ายพี่ๆได้ชมกันนะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะผูกเปลก่อนนะครับเพราะว่าพื้นของตรงนี้เนี่ยผมกลัวจะรองรับผมไม่ได้ดีนะครับผม ผมก็ได้ผูกเปลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ในวันนี้เนี่ยผม เข้ามาอยู่ บนห้างร้างตรงนี้ผมจะไม่ก่อไฟนะครับ เพราะว่าได้เอากับข้าวมาแล้วนะครับแล้วก็ผมไม่อยากจะให้ส่งกลิ่น ในเรื่องของไฟแล้วก็ในเรื่องของอาหารด้วยนะครับเพราะว่าผมตั้งใจที่ว่า จะมาซุ่มดูสัตว์ป่าที่ว่าจะมาในแถบบริเวณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่ามันยังจะมาอีกหรือเปล่านะครับผม ก็ผมจะนอนแบบนี้นะครับแล้วก็เฝ้าดูต่อไปนะฮะ นะ ในช่วงนี้เนี่ย <coughs> ไม่ว่าตัวอะไรจะมานี่ผมจะได้ยินเสียงชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันตกลงไปบนพื้นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเมื่อตัวอะไรมาก็จะเสียงดังมาแต่ไกลนะฮะ นี่เลยอยู่ที่นี่เนี่ย360องศามองได้กว้างเลยนะครับพี่ๆนี่ นะแล้วก็ทางด้านนู้นเนี่ยผมไม่กล้าไปมากเท่าไหร่ละเพราะมันเก่าแก่แล้วนะครับผมไม้เนี่ยอาจจะ ไม่ทนนะฮะนี่ผมก็พยายามอยู่ในเปลนะครับผมเนาะพยายามขยับตัวให้น้อยที่สุดนะครับผม นี่ โอเคครับก็ดียังไง ผมก็จะ นอนฟังเสียงไปก่อนนะครับผม นู่นตอนใกล้ๆเย็นๆนู่นแหละผมก็จะทานข้าวอีกทีหนึ่งนะฮะบรรยากาศตอนนี้ร้อนนะครับเพราะมันไม่มีหลังคานะ แสงอาทิตย์ก็กำลังจ้าเลยนะพี่ <coughs> โอเคก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม เจออะไรผมก็ถ่ายให้แบบนั้นนะฮะเจอก็ถ่ายไม่เจอก็ตามอย่างที่คลิปนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เนี่ยผมก็ตื่นขึ้นมาตอนช่วงเย็นนะครับแสงอาทิตย์ก็กำลังลับฟ้านะครับผมนี่มันก็จะไม่มีแสงแล้วนะครับผมก็จะรีบทานข้าวก่อนนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยนอนเงียบๆนะครับผมนะซูมดูอยู่ข้างบนนะฮะก็ถ้ามีตัวอะไรมาเนี่ยผมจะได้ยินเสียงชัดเจนนะฮะนี่แค่ใบไม้ร่วงเนี่ยผมยังได้ยินเลยนะว่ามาทางไหนนะครับผมเนี่ยผมก็หิวแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมทานข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เพิ่งจะทานข้าวเสร็จนะครับผม ก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักบ้างอะไรบ้างนะครับผม ยังไม่ได้เห็นตัวอะไรมาในแถบบริเวณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมก็จะนอนพักแล้วก็ฟังเสียงต่อไปนะครับผม ห้างนี้เนี่ยอาจมีลุ้นนะฮะ จะได้เจอตัวนะครับผม อ่ะโอเค เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนอนฟังแบบ เงียบๆคนเดียวนะครับผม ผมได้ยินเสียงเหมือนมีตัวอะไร วิ่งออกจากใต้ห้างของผมเนาะ ด้านโน้นเลยนะครับพี่ๆ ก็ทำให้ผมเนี่ยตกใจมากๆเลยไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะ มาแบบไม่ซุ้มไม่เสียง เสียงอีกทีก็คือวิ่งพรุดไปเลยนะครับผม ก็คือแบบว่า ผมก็นอนตั้งใจฟังนะ แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็เสียดายมากๆเลยนะครับไม่เป็นไรนะฮะ เสียงกระรอกนะยามเย็นนะ กระรอกเนี่ยเสียงชัดเจน เยอะเลยนะ แต่ตัวเมื่อกี้นี่วิ่งเนี่ยผม ก็นอนฟังนะไม่มีเสียงเลย มันแอบมาใต้ห้างได้อย่างไรไม่รู้นะครับผม รู้อีกทีคือวิ่งหนีออกจากทางนู้นแล้วนะ โอเคก็ไม่มีอะไรนะครับผมเดี๋ยวต่อไป ผมก็จะนอนต่อแล้วนะครับนอนฟังเสียงต่อดีกว่า ตอนนี้เนี่ยก็ดึกพอสมควรแล้วนะครับผม ก็ ทั้งเย็นเลยนะครับผมก็นั่ง นอนฟังเสียงนะฮะก็ไม่ได้หลับเลยนะ ก็ได้ยินเสียงอยู่รอบเดียวนะครับที่ว่าวิ่งจากใต้ห้างนะครับผมก็เดี๋ยวต่อไปนี่ก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยนะพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะไล่ส่องดูก่อนนะครับผม นี่นะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อยากจะรู้ว่าเนี่ยมันจะมีตัวอะไรซุ่มอยู่ข้างๆหรือเปล่านะครับ ใต้ห้างเนี่ย ก็ไม่มีนะครับผม ต้องส่องให้ทั่วๆหน่อยนะครับเราก็ต้องส่องให้ไกลด้วย บนต้นไม้ด้วยนะ นี่เลย โอเค ด้านนี้ก็ไม่มีนะครับ ใต้ห้างด้วยเราต้องส่องใต้ห้างด้วยนะ โอเคครับก็ไม่มีนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมนี่ ก็จะเข้านอนแล้วนะครับผมเพราะว่าดึกพอสมควรแล้วนะครับถ้ายังอยู่แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวจะนอนไม่อิ่มนะฮะโอเคผมก็จะหลับแล้วนะครับผมถ้ามีเสียงอะไรผมจะตื่นมาเปิดคลิปอัปเดตให้พี่ได้ชมตามอย่างที่คลิปเลยนะครับ ก็จะไม่ขออธิบายแต่อย่างใดแล้วนะครับผมเพราะว่า ตัวผมเองนี่เข้ามาในป่าคนเดียวนะครับผมก็หากเจออะไรต่อไปนี้เนี่ย ก็จะเปิดกล้องแล้วก็ถ่ายพี่ได้ชมกันเลยแล้วก็ผมจะไม่พูดแล้วนะครับแต่ถ้าไม่เจออะไรก็จะไม่เปิดกล้อง จะเปิดพรุ่งนี้เช้ากันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับผมก็สวัสดียามเช้านะครับเช้าวันนี้เนี่ยผมก็ตื่นขึ้นมาแบบสลึมสลือนะครับ เนาะ ก็ เมื่อคืนเนี่ยหนาวมากๆเลยนะครับบวกกับเช้านี้บรรยากาศมันก็หนาวนะครับแต่ดีที่แสงอาทิตย์เนี่ยขึ้นมาทำให้อบอุ่นพอสมควรนะครับผม ก็ในเช้าวันนี้ผมก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นเพียงคลิปที่ว่าผมมาอยู่ห้างเก่าแก่ของผมเนาะซึ่งผมก็ได้ถ่ายให้พี่ๆได้ชมตามอย่างที่คลิปเลยนะครับไม่ขออธิบายเพิ่มเติมแต่อย่างใดแล้วนะครับก็ตามอย่างที่คลิปเลยนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆที่กำลังรับชมคลิปของผมมาถึงท้ายนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับผมโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อที่จะแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคก็ไว้เจอกันใน EP หน้าดูซิว่าผมเนี่ยจะไปถ่ายอะไรให้พี่ได้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับใน EP นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ